สวัสดีค่ะ พบกันเช่นเดิมนะจ๊ะกับช่องของเรา เต้ย ไตรญาเปิดดวงนะอ่ะใครจะเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์ ไอ ดี ตรงนี้มานะ T R A I Y A สามหกเก้า นะจ๊ะ ในการเช็คดวงส่วนตัว add ไลน์มาเลย ใครอยากดูดวงส่วนตัว ใครอยากตรวจดวงส่วนตัวนะกฎกติกาเดี๋ยวจะส่งให้นะ คุณ add ไลน์มานะ เดี๋ยวจะส่งกฎกติกาให้นะคะ อะไรจะเข้ามากระทบไหล่คุณในเร็วๆนี้ มาดูซิว่าอะไรเอ่ยจะเข้ามากระทบไหล่คุณในเร็วๆนี้นะคะ เช่นเดิมเป็น random พลังงานโดยรวมดวงโดยรวมนะจ๊ะไม่ใช่ดวงส่วนตัวของคนหนึ่งคนใดนะ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิงนะจ๊ะ ดูเพื่อเป็น guideline นะ ดูเพื่อความเพลิดเพลิน จำเริญจิตจำเริญใจนะคะ อย่าไปเครียด อย่าไปซีเรียส อย่าไปดราม่าใดๆทั้งสิ้นเนาะ อาจจะตรงหรืออาจจะไม่ตรงกับคุณก็ได้นะ เพราะเป็นดวงส่วนตัว เอ้ย เพราะเป็นดวงโดยรวมเป็น random ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะใช้วิจารณญาณในการรับชมและการรับฟังนะจ๊ะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเอาไว้เนาะเพื่อจะได้ไม่พลาดการรับชมรับฟังพลังงานคลิปดีๆ จากครูบาอาจารย์จากพลังหน้าไพ่ของเรานะคะ ขออนุญาตครูบาอาจารย์เทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัวของทุกคนด้วย ขออนุญาตเจ้ากรรมนายเวรเจ้าเกณฑ์ชะตาประจำตัวของทุกคนด้วยนะคะ ขอแรงครูบารมีครูและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ณที่แห่งนี้ แผ่แรงครูแผ่บารมีครูมาถึงเซนส์สัญชาตญาณความการสัมประสาทสัมผัสของผู้อ่านความรู้สึกของผู้อ่านนะคะ แล้วก็มาถึงพลังงานหน้าไพ่ทั้ง เจ็ดสิบแปด ใบด้วยนะคะ อ่ะทำจิตให้นิ่ง ทำใจให้เป็นสมาธิตั้งใจรับชมรับฟังนะ อะไรกำลังจะเข้ามากระทบไหล่คุณในเร็วๆนี้ โอ้ มาดูกันสิว่าอะไรกำลังจะเข้ามากระทบไหล่คุณในเร็วๆนี้นะ ขอสิบใบแรกก่อนนะแม่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หยิบสดจับสดนะจ๊ะ หยิบสดจับสดนะไม่ได้จัดเรียงเลย ไม่รู้จะได้อะไรหรอกนะ อ่ะ พลังงานใบแรกขอให้เป็น ตัวคุณ นะ เป็นพลังงานของคุณ เป็น energy ของคุณ โอ้สิบไม้ โอ้ ใบแรกมาเลย รู้เลย เหนื่อย หนัก เนาะ พลังงานเหนื่อย พลังงานหนัก เนาะบางคนเป็นเสาหลักของครอบครัว บางคนมีภาระที่ต้องรับผิดชอบมีหน้าที่ที่จะต้องทำเนาะการงานบางคนงานเยอะบางคนงานยุ่งโอ้บางคนรับออเดอร์รัวๆเลยช่วงเนี้ยนะสิบไม้เท้าจ้า อุ้ยบางคนกำลังจะได้ปิดแบบดีลใหญ่ได้นะโปรเจกต์ใหญ่งานใหญ่นี่คุณจะได้ปิดดีลได้นะเออเนาะอู้ เก่งนะเก่งนะ บางคนก็ไม่ได้มีอะไรหรอก หนักกับความรู้สึกตัวเอง แบกกับภาระของตัวเองแบกกับความรู้สึกตัวเองเนาะ แบกกับอะไรต่างๆที่แบบโอ้ สุ่ม มาเขาเรียกว่ามาลุ่มมามามา มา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 ตุ้มมาลุมคุณอยู่เออเนาะแบกเอาไว้เก่งนะเนี่ยกอดสิบไม้เอาไว้แต่ยังเดินได้นะ <laughs> โอ้หัวไม่เงยเลยเนาะหัวไม่เงยเลยขายังเดินอยู่โอ้แบกไว้ทั้งสิบไม้เลยภาระอะไรสารพัดเลยเนาะอ้าว the แบก the แบก the แบก มาดูซิว่า อะไรจะเข้ามากระทบไหล่คุณในเร็วๆนี้โอ้ความสุขโอ้เหนื่อยแต่คุ้มนะเธอเหนื่อยแต่คุ้มเหนื่อยแต่มีความสุขนะเฮ้ยชีวิตเธอเนี่ยเขาบอกว่ามันเหนื่อยมันหนักมามากแล้วมันเจอมาเยอะแล้วเนี่ยมันมีแบบ อะไรแบบโอ้เยอะแยะเลยเนี่ยแบกเอาไว้เยอะแล้วอะโอ้ต่อจากนี้เอาความสุขจ้า นะเก้าถ้วยเก้าถ้วย กดให้หน่อยเก้าถ้วยคือความสุขนะความสุขความสมบูรณ์แบบความเลิศเรอ perfect เออ โอ้สุขแบบ เออช่วงนี้มีเสน่ห์ด้วยช่วงนี้อาจจะแบบ คุณอาจจะรู้สึก เหมือนคุณแบบเริ่มเจ้าชู้มากขึ้นหรือว่ามีคนมาแบบนู่นนี่นั่นแล้วคุณจะรู้สึกแบบเออเจ้าชู้นะความเจ้าชู้เกิดขึ้นได้ถ้าไม่ประมาทเออเนาะอาภัยเก้าถ้วยความสุขจ้าความสุขความอุดมสมบูรณ์ อิ่มหมีพี่มันนะเนี่ยน้ำหนักขึ้นหรือเปล่ากินเก่งกินจุกินอร่อยไปหมดเหรอ นะเก้าถ้วยนี่คือคนที่แบบโอ้มีความสุขแล้ว นี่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 อะไรจะมากระทบไหล่คุณอีกล่ะโอ้สิบดาบ สิบดาบระวังสุขภาพหน่อยอย่ากินเยอะไป เนาะสิบดาบระวังสุขภาพนะ สิบดาบระวังสุขภาพสุขภาพเกิดมาจากการกินหรือเปล่ากินไม่ระมัดระวัง เนาะกินอาหารอร่อยกินจุกจิกกินกวนใจกินจุ๊บกินจิ๊บเนาะทำให้เกิดสุขภาพไม่ดีได้นะจ๊ะระวังสุขภาพหน่อยเนาะสิบดาบ อ่ะ โอ้เด็กถือดาบอารมณ์อารมณ์เกลี้ยวกราด เกลี้ยวกราด นะเกลี้ยวกราดอารมณ์ร้อนอารมณ์รุนแรง มีความสุขแต่เกลี้ยวกราดเหรอ อะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะ เนี่ย โอ้ฟันต่อสู้ ต่อสู้มุ่งมั่น ต่อสู้มุ่งมั่น ตั้งใจ เนาะไม่ย่อท้อ นะเหน็ดเหนื่อยเกลี้ยวกล่อม เกลี้ยวกล่อม โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะโอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ พรที่ขออุ้ย ใครไปขอพรมาใครไปมูมาเนาะ นี่ใครไปทำบุญมาใครไปเสริมดวงมาใครไปทำอะไรที่เกี่ยวกับการมูอะนะการมูการขอพรการทำบุญทำทานการสร้างกุศลการไปเสริมดวงการไปทำเข้าพิธีอะไรที่เป็นสิริมงคล นี่ไพ่พระขึ้นมาไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นมานะโอ้ เป็นคนดวงดีนะเป็นคนดวงแข็งแล้วเป็นดวงแบบเหมือนกับว่าช่วงเนี้ย นี่ถ้ารู้สึกอารมณ์ร้อนรู้สึกอารมณ์ไม่ดีรู้สึกเกรี้ยวกราดรู้สึกหัวร้อนเนี่ยอ้าวเขาบอกว่าให้พึ่งพาธรรมะหน่อยอืม ไพ่พระขึ้นมาไพ่ธรรมะขึ้นมาพึ่งพาธรรมะหน่อยเนาะทำสมาธิหน่อยสวดมนต์ก็ได้ไหว้พระก็ได้ขอพรก็ได้ไปทำบุญก็ได้ไปทำอะไรมันรู้สึกว่าเออมันรู้สึกเบาบางรู้สึกผ่อนคลายรู้สึกเคลียร์ energy เชื่อไหมจริงๆนะเชื่อไหมถ้าคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ย รู้สึกมันไม่ดีอ่ะเคยไหมล่ะรู้สึกมันไม่ดีอ่ะภายในอ่ะอารมณ์ไม่ดีหรือว่าพินเป็นแบบนู่นนี่นั่นอ่ะคือคุณลองไหว้พระคุณลองสวดมนต์คุณลองนั่งสมาธิคุณลองไปทำบุญคุณลองไปสถานที่ที่เป็นวัดเทวาลัยหรืออะไรต่างๆสิมันร่มเย็นนะแล้วมันเคลียร์ energy ให้เราได้นะเชื่อไหมไม่รู้แหละคุณเชื่อหรือเปล่าวะแต่ฉันเชื่ออืมมันเคลียร์ได้นะมันเคลียร์พลังลบพลังร้ายในใจเราได้มันเคลียร์อารมณ์ให้เราได้นะมันรู้สึกอย่างน้อยก็คือแบบเออสบายใจพอเราสบายใจขึ้นมันก็เคลียร์ไงเออเนี่ยเห็นไหมไปพึ่งธรรมะไปพึ่งพระพึ่งบุญไปพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์หน่อยเข้าวัดเข้าวาหรือว่าไหว้พระหรือทำอะไรก็ได้ที่เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เออนะเว้ยดวงคุณมีดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองด้วยนะแต้มบุญดีนี่ อ่ะ อะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะเดท เดทจะมากระทบไหล่คุณ เขาบอกว่าคนที่พบคลิปเนี้ยคือมันจะแบบคุณจะจบสิ้นความเหนื่อยยากแล้ว หนาชะตาที่มันไม่ดีดวงที่มันไม่ดีเคราะห์โศกโรคภัยเคราะห์กรรมอะไรที่มันไม่ดีมันกำลังจะจบสิ้นแล้วนะเดทคือการจบสิ้นโอ้นะสิ้นสุดจบแล้วนะคือคือบางบางครั้งเนี่ย เคยเคยได้ยินคำว่ายอมตายแล้วเกิดใหม่ไหม คือคือไม่ใช่หมายถึงเราจะต้องต้องตายต้องตุยไปจริงๆนะคือมันเหมือนว่ายอมตายแล้วเกิดใหม่อ่ะคือยอมเสียอันนี้ไปเพื่อให้ได้อันนี้มายอมสละอันนี้ไปเพื่อให้ได้สิ่งนี้มาอะไรอย่างเนี้ยเขาเรียกว่ายอมตายแล้วเกิดใหม่เออนะคือยอมจำนนต่อสิ่งนี้เพื่อให้ได้แบบทำสิ่งนี้มาอะไรเนี้ยคือประมาณเนี้ยนะมันเป็นแบบคำเปรียบเทียบคำเปรียบเปรยไง ยอมตายแล้วเกิดใหม่เออนะมันเหมือนประมาณนั้นเลยนะ แล้วมันมือคือดวงตรงเนี้ยคนที่พบคลิปเนี้ยสิบไม้ขยายด้วยเดทอะคือคุณจะไม่ต้องเหนื่อยขนาดนั้นแล้วคุณจะไม่ต้องพยายามขนาดนั้นแล้วคุณจะไม่ต้องหนักขนาดนั้นแล้วเออมันจะจบสิ้นสุดแล้วมันจะสิ้นสุดแล้วมันจะแบบ ชิวๆแล้วเออนะมันจะหมดสิ้นตรงนี้แหละไอ้สิ่งที่เหนื่อยที่ร้ายสิ่งที่ยากไอ้สิ่งที่ลำบากเนี่ยอืม นะสิบไม้สิบดาบเลยเนาะพลังงานสู้ชีวิตมากนะดวงคนที่พบคลิปเนี้ยเป็นพลังงานของคนที่สู้ชีวิตมาก เนาะเอามาดูหน่อยอะไรจะมากระทบไหล่คุณสามเหรียญจะแม่ เนี่ยมันจะมีตัวช่วยมีทีมช่วยมีคน support นะเกื้อหนุนสนับสนุนเห็นไหมสามเหรียญนะ แล้วช่วงเนี้ย วาจาเป็นทรัพย์ วาจาเป็นทรัพย์สาริกาลิ้นทองเออเรียกเงินเรียกโชคเห็นไหม โดดเด่นนะค้าขาย เซลล์หรือว่าคำพูด หรือว่าเรื่องคนช่วยเหลือหรือว่าการเข้าหุ้นเข้าส่วนอะไรอย่างเนี้ยดีช่วงเนี้ยนะช่วงนี้ดีสามเหรียญนะสามเหรียญนะและผลงานกับคุณนำเสนอคุณ present ผลงานเนี่ยเพราะถูกตาถูกใจเลยถูกแบบชอบอะอะไรประมาณเนี้ยเออมีคนชอบอะเออมีคนเห็นเห็นด้วยอะไรอย่างนี้เออเนี่ยการเงินการเงินมาแล้วสามเหรียญโอ้การเงินจะมากระทบไหล่คุณเหรออะไรจะมากระทบไหล่คุณอีกโอ้ Strength จะควบคุมมันได้ Strength คุณจะสามารถควบคุมได้ลูกน้องบริวาร คนในผู้ใต้บังคับบัญชาอืมจัดการได้หรือปัญหาอะไรก็ได้ที่คุณเจอเนาะคุณสามารถจัดการแก้ไขควบคุมมันได้อะไรจะเข้ามากระทบไหล่คุณสิบดาบขยาย Strength แน่นอนคนผ่านร้อนผ่านหนาวผ่านหนาวคนทรหดอดทนคนแบบเจออะไรมาสารพัดเลยสิบดาบอ่ะเจอหลายๆเรื่องเลยนะหรือแม้กระทั่งสุขภาพสุขภาพจะแข็งแรงขึ้นสุขภาพจะดีขึ้นคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นโอ้มีตัวช่วยมีคนช่วยมีทีมช่วยเห็นไหมมีคนเอ็นดูมีคนเอ็นดูนะมีคนเมตตาเนี่ยความรักความเมตตาความเอ็นดูการ support การช่วยเหลือโอ้ไพ่ดีมากนะอะไรจะมากระทบไหล่คุณคะโอ้ราชินีเหรียญ มีดวงนารีอุปถัมภ์มีคนช่วยเหลือเกื้อหนุนหรือมีดวงรับทรัพย์รับโชคนะคะไพ่พระราชินีถือเหรียญเร็วๆนี้คุณจะมีข่าวดีเส้นทางการเงินคุณจะดีขึ้นความคล่องตัวสภาพคล่องเกี่ยวกับเรื่องโชคลาภเงินเงินทองทองดีขึ้น เงินจะจะมากระทบไหล่นี่ได้รับความเมตตานะทีนี้ไพ่เด็กถือดาบกับไพ่ราชินีเหรียญ จงหนักแน่น ราชินีเหรียญเขาบอกว่าความหนักแน่นราชินีเหรียญธาตุดินนะธาตุดินจงหนักแน่นนะหนักแน่นเหมือนพระแม่ธรณีเหมือนดินหน่อยเนาะแล้วอะไรราชินีเหรียญคือให้เห็นคุณค่าในตัวเองเออ จงเห็นคุณค่าในตัวเองหรือกำลังมีคนเห็นคุณค่าในตัวคุณโอ้ The Hangman The Hangman อะไรจะมากระทบไหล่คุณ คุณจะได้ตื่นรู้ คุณจะได้ตื่นรู้คุณจะได้ปลดล็อกคุณจะได้หลุดพ้น จากวังวน สักอะไรสักอย่างหนึ่งอืม โอ้ไพ่ The Hierophant ขึ้นขยายกับไพ่เอา Hangman คุณกำลังจะตื่นรู้อืม คุณจะต้องตื่นรู้ คุณจะต้องยอมรับในสถานภาพแห่งความเป็นจริง ที่มันกำลังจะเกิดขึ้นได้ ด้วยความตื่นรู้สติปัญญาความฉลาดของคุณนะ sense sense แม่น sense แม่นรางสังหรณ์ เนี่ยทำไม Hanged Man ถึงตื่นรู้ล่ะ เห็นไหมขนาดห้อยหัวอย่างเนี้ย ที่หัวยังมีแสงออกมาเลย คือคนที่มีปัญญาไง คนที่ตื่นรู้ไง คนที่ อ๋ออยู่เป็น อืม เนาะอยู่เป็น เย็นได้รอเป็นอะไรอย่างนี้เหรอ นะ อะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะ โอ้อะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะ คุณจะคิดออก คุณจะคิดได้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า จิตใจมันจะดีขึ้นน่ะเนาะมันจะแบบเนี่ย อารมณ์มันจะดีขึ้น อืม อะไรกำลังจะมากระทบไหล่คุณล่ะในเร็วๆเนี้ย โอ้ ความรักหรือเปล่าข่าวดี ข่าวดี ไพ่เอ่อ Nine of Cup ไพ่อัศวินถ้วย มันจะมีเรื่องดีๆเข้ามา คุณกำลังเร็วๆเนี้ย ใครที่พบคลิปเนี้ย คุณกำลังจะได้รับข่าวดี มีเกณฑ์ได้รับข่าวดี หรือ มีเรื่องดีๆเข้ามา มีความสุข มีความยินดี มีสิ่งดี โอ้ มีคำชื่นชม มีสิ่งดีเข้ามา นะ ถ้าเป็นความรักก็คือประมาณว่ามันจะมีรักดีๆเข้ามา คุณเจอรักไม่ดีมาหรอ เนาะ คุณเจอรักไม่ดีมาเหรอ คุณเจอคนหักหลังคนทรยศ คุณเจอคนไม่ซื่อสัตย์มาเหรอ คุณเจอคนที่ทำให้คุณเจ็บปวดมาเหรอ เออเนาะ มันจบแล้ว นะ <coughs> ไพ่เดทขึ้นมามันจบแล้วอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ นะสามเหรียญคน support คนช่วยเหลือคนสนับสนุนการพูดคุยการตกลงการสื่อสารการเจรจาจะเป็นไปในสิ่งที่ดี Strength นะ Strength มีคนรักมีคนเมตตา มีคนช่วยเหลือเนาะคุณจะแข็งแกร่งมากขึ้นเนาะถ้าสุขภาพก็สุขภาพจะดีมากขึ้นนะ การเห็นคุณค่าการรู้คุณค่าของตัวเองเนาะสิ่งที่รอคอยคุณกำลังจะสมหวังเนี่ยสิ่งที่คุณรอคอยอยู่ตอนนี้คุณกำลังจะสมหวังกำลังจะมีข่าวดีเข้ามานะอาจจะเป็นเรื่องการงานหรือการเงินหรืออาจจะเป็นเรื่องความรักก็ได้แต่เป็นข่าวดีแล้วแหละนะ เออเนาะไพ่อัศวินถ้วยอะข่าวดีที่กำลังเดินทางมาแล้วนะอ่ะ อ่ะอ่ะมาดูกันต่อมาดูกันต่อซิว่า อะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะ โอ้สองเหรียญการเงินสิ ได้ข่าวดีทางการเงิน การเงินกำลังจะมากระทบไหล่คุณ บางคนนะมันจะมีคนเข้ามาปรับความเข้าใจโอ้แฟนจะมาปรับความเข้าใจหรือเปล่าคนที่เคยจบกันไปจะมาปรับความเข้าใจจะมาแบบเคลียร์ปัญหาเคลียร์ความเข้าใจหรือเปล่าเนาะสองเหรียญคือการหมุนการเวียนการวนกลับได้ถ้าเป็นความสัมพันธ์ก็มันจะมีอะไรบางอย่างวนกลับเข้ามาเออนะ แต่ถ้าเป็นไม่ใช่เรื่องความสัมพันธ์ก็คือเรื่องเงินโดยตรงอ่ะสองเหรียญ เนาะอะไรจะมากระทบไหล่คุณข่าวดีเรื่องเงินจะมีเงินเข้ามาจะมีการไหลเวียนหมุนเวียนทางการเงินที่คล่องขึ้นดีขึ้น นี่ใครหมุนเงิน อ่ะเห็นไหม เก้าถ้วยขยายสามเหรียญขยายสองเหรียญ หนึ่ง มีคน support ช่วยเหลือเรื่องการเงินสองการทำมาค้าขายหรือว่าธุรกิจกิจการที่ทำเกี่ยวกับการเงิน จะคล่องตัวขึ้นจะดีขึ้น สภาพคล่องทางการเงินจะดีขึ้นนะจะมีลูกค้าจะมีอะไรอย่างเนี้ยเข้ามาอืม เนาะ ทำให้เงินคุณคล่องขึ้นน่ะทำให้มันราบรื่นไหลลื่นขึ้นน่ะอืมประมาณนี้อะไรจะมากระทบไหล่คุณอีกละเร็วๆเนี้ยโอ้แปดไม้เท้าความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองเนาะข่าวดี การติดต่อจากใครบางคนก็ได้นะหรือได้รับข่าวดีจากใครบางคนข่าวดีทางไกลก็ได้นะหรือเอ่อมีคนแบบ ส่งเงินมาให้หรือว่าการงานสิ่งที่ทำอยู่มันจะฟูขึ้นมันจะโฟลว์ขึ้นมันจะดีขึ้นนะการเงินจะไหลลื่นความก้าวหน้าจะเกิดขึ้นอี้ดีนะดีนะอ่ะอะไรจะเข้ามากระทบไหล่คุณล่ะ ช่วงเนี้ยโอ้แปดเหรียญหนีไม่พ้นเรื่องงานเรื่องเงินน่ะ เนาะแปดเหรียญคือคนที่เขามีความตั้งใจคนที่เขามีพรสวรรค์คนที่เขามีความมุมานะคนที่เขามีความพยายามคนที่เขาไม่ทิ้งไม่ย่อท้อไม่เลิกเห็นไหมไพ่แปดเหรียญเนี่ยเอาตามภาพเลยนะคือดูไม่ต้องอธิบายมากเลยแปดเหรียญเนี่ยคือคนเขากำลังนั่งทำงานทั้งทำเงินนั่งหาเงินเนี่ยนี่คุณจะทำมันได้คุณจะสำเร็จโอ้แปดเหรียญแบบราชินีคือเด็กถือดาบอ่ะคนมุ่งมั่นคนไม่ย่อท้อคนต่อสู้คนที่พยายามเห็นไหมคนที่แบบดันทุลังอ่ะเนาะแล้วทีเนี้ยมาเป็นราชินีเหรียญ แล้วก็มาเป็นแปดเหรียญก็แสดงว่าสิ่งที่คุณทำเนี่ยจะนำไปสู่ความมั่งคั่งและความมั่นคงทางฐานะการเงินคุณและทำให้คุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จมีการเงินที่ดีขึ้นมีอ่าเขาเรียกว่าฐานะที่ขยับขึ้นโอ้ up scale up level รวยขึ้นก็ว่างั้นเถอะ เนาะจะได้เงินน่ะเงินจากงานที่ทำเอ้ย อะไรจะมากระทับกระทบไหล่คุณล่ะเงินเหรอได้เงินน่ะมันจะก้าวหน้าขึ้นมันจะเติบโตขึ้นหนูยิ่งยิ่งทำยิ่งได้อะไรอย่างนี้อะอะไรจะมากระทบไหล่คุณอีกล่ะ โอ้ห้าถ้วย ห้าถ้วย อกหัก อดีต โอ้ยห้าถ้วย ปิดท้ายด้วย The World จะแม่ move on ให้ไวนะ move on ให้ไววางให้ไว นะอะไรที่มันรู้สึกว่ามันดาวมันดิ่ง คือ The World เนี่ยหมุนนะโลกมันกลมอืมคุณจะได้แบบบางคนนะถ้าเรื่องความรักความสัมพันธ์นะไอ้คนที่ทิ้งคุณไปเนี่ยจะกลับมาหมุนเนี่ยคือโลกมันกลมอ่ะจะกลับมาเคลียร์นะอันนี้หนึ่งนะนะสอง เอ่อให้คุณละวางอดีตที่มันไม่ดี นะอดีตคืออดีตที่ดีก็จดจำไว้อดีตที่มันแบบทำให้คุณรู้สึกเสียใจทำให้คุณรู้สึกดาวดิ่งทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจวางไปทิ้งไปเนาะอ่ะ ห้าถ้วย อย่าไปยึดติดกับอดีตเนาะปล่อยแล้ววาง นะ แล้วสิ่งดีสิ่งใหม่จะเกิดขึ้น โอ้เขาบอกว่าไพ่ใบเนี้ย เอ้ย คลิปเนี้ย มีความรู้สึกว่าถ้าคุณ move on ได้เร็วอ่ะมันจะมีรักครั้งใหม่เข้ามา มันจะมีคนใหม่ ๆ เข้ามา คนดีๆ เข้ามา แต่ถ้าคนยึด ถ้าคุณยังเคลียร์พลังงานในอดีตไม่ได้ คุณวางคนในอดีตคุณออกไม่ได้ พลังงานใหม่เข้ามาไม่ได้ เพราะจักรวาลเห็นว่า คือใจคุณอ่ะ มันยังไปติดอยู่กับอดีต ติดอยู่กับคนเก่า เพราะฉะนั้นจักรวาลก็จะบอกว่า ถ้าคุณเคลียร์ตรงนี้ไม่ได้ มันไม่ดึงดึงพลังใหม่มาไม่ได้นะ อืม ดึงคนใหม่ๆ ดึง new energy มาไม่ได้นะ อ่ะทีนี้ไพ่ The World นะ ความสุขความอุดมสมบูรณ์ The World พระแม่ไกอา พระแม่ธรณีได้ พญานาคราชได้ โอ้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้อง ถูก protect ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดเนาะ พระแม่ไกอา กับพระแม่ธรณีคล้ายๆกัน คือผู้ที่กำเนิดสรรพสิ่งสรรพสัตว์ โอ้ ให้มันงอกเงยงอกงามการสร้างขึ้นมา เห็นไหมพระแม่ธรณีก็คือเนี่ยเราอยู่บนผืนดินผืนธรณีเนี่ยก็คือได้แบบทำมาหากินอยู่บนท่านเนี่ยบนพื้นของท่านเนี่ยคือนั่นแหละความงอกงามความอุดมสมบูรณ์ความเจริญรุ่งเรือง เห็นไหมมันจะเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไพ่ The World Universe จักรวาล Protect สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ความอุดมสมบูรณ์จะเกิดความสมหวังจะเกิดเนี่ยคือต่อจากนี้มันจะมีสิ่งดีเกิดขึ้นนะอะไรจะมากระทบไหล่คุณล่ะ ความอุดมสมบูรณ์ไง ได้ครบเลยนะ นะได้ครบเลยนะ การงานการเงินความสำเร็จหรือแม้กระทั่งความรักนะ หรือว่าสิ่งที่คุณปรารถนา นี่ที่กำลังจะมากระทบไหล่คุณ บางคนก็จะมีคนเก่าๆอ่ะ แฟนเก่าอ่ะ กลับเข้ามาเคลียร์มาขอคืนดีมากระทบไหล่อืมไอ้คนที่มันเคยทำให้คุณอกหักนี่แหละนะ แต่ถ้าก็บางคน move on ได้ อืมนี่ แต่หลาย ๆ คนไปขอพรให้เขากลับมาเนี่ยพอไพ่พระขึ้นมาเนี่ยตรงเนี้ยเนาะแต่บางคนก็บอกว่าถ้าคุณแบบ move on ได้ก็คือมันจะมีพลังใหม่ ๆ เข้ามา มีแบบเอ่อคนใหม่ ๆ เข้ามา ดีมากเลยนะเว้ยนะ บอกเลยนะอ่ะประมาณนี้นะ อะไรจะมากระทบไหล่คุณเนาะฟังแบบเพลิดเพลินเพลิดเพลินเนาะรับพลังงานดีๆ เราอย่าไปรู้สึกผิดหวัง <laughs> ถ้ารู้สึกว่าโอ้มันไม่เป็นจริงหรอกโอ้ฉันไม่เชื่อหรอกอะไรอย่างเงี้ยมันก็คือมันต่อต้านไง ต่อต้านความโชคดีของตัวเองนะ นั่นคือแบบคุณสร้างพลังพลังลบ ในใต้คลื่นจิตใต้สำนึกให้กับตัวของคุณ ก็คุณก็แบบมันก็ไม่ได้นะ ถ้าคุณสร้างพลังบวก ให้เข้ามาในคลื่นแห่งจิตใต้สำนึกของตัวคุณ ว่าคุณจะโชคดี คุณจะได้นู่นจะสำเร็จคุณจะนู่นนี่นั่นเนี่ย มันก็กำลังแบบเกิดนะจักรวาลเขาไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นคนดีหรือไม่ดี แต่จักรวาลเพียงแค่รับรู้ว่าคุณเนี่ย ปรารถนาอะไร คุณดึงดูดอะไร คุณอยากได้อะไร คุณต้องการอะไร นี่คือสิ่งที่จักรวาลรับรู้ จักรวาลแบบไม่ได้รับรู้นะว่าคุณแบบถูกผิดดีเลวร้ายอะไรอย่างเนี้ย จักรวาลไม่ได้รับรู้ แต่จักรวาลเนี่ยดึงดูดพลังงานจากจิตใต้สำนึกของคุณอ่ะ มันจะแบบจูนกันอ่ะ แล้วเขาจะรับรู้ในสิ่งตรงนั้น เออ ประมาณนั้นแหละนะ โอเคนะคะอ่ะขอให้ดวงการงานเปิด ขอให้ดวงการเงินเปิด ขอให้ดวงโชคลาภเปิด ขอให้ดวงความรักเปิด ขอให้สุขภาพดี มีเงินใช้ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ